ดังระดับโลก ลิซ่า blackpink ติดหนึ่งใน ยี่สิบ ผู้หญิงที่น่าชื่นชมที่สุดในโลก ลิซ่า blackpink ติดหนึ่งใน ยี่สิบ ผู้หญิงที่น่าชื่นชมที่สุดในโลก ท่ามกลางคนดังระดับโลกมากมาย เช่น แองเจลิน่า โจลี และเทเลอร์ สวิฟต์ แฟนๆ ของลิซ่าวง blackpink ต่างรู้สึกตื่นเต้น ดีใจ และภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เมื่อไอดอลผู้เป็นที่รัก ได้ติดอันดับผู้หญิงที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดในโลก ร่วมกับคนดังระดับโลกอีกมากมาย อย่างเช่น สการ์เลต โจแฮนสัน แองเจลิน่า โจลี เทเลอร์ สวิฟต์ โดยลิซ่า blackpink เป็นหนึ่งในไอดอล K-pop ที่โด่งดังที่สุดในปัจจุบันอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง เธอมีอิทธิพลอย่างมากมาย ไม่เพียงแค่ในวงการดนตรีเท่านั้น แต่ยังรวมถึงในด้านแฟชั่นและอื่นๆ ทำให้เธอมีแฟนๆนับล้านทั่วโลก ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ ตามการวิจัยและการวิเคราะห์ตลาดต่างประเทศจาก YouGov ลิซ่าได้ติดอันดับหนึ่งในรายชื่อผู้หญิงที่น่าชื่นชมมากที่สุดในโลก ยี่สิบ คน โดยชื่อของลิซ่านั้นอยู่ถัดจากดาราหญิงที่มีชื่อเสียงอีกมากมาย อย่างเช่นแองเจลิน่า โจลี เทเลอร์ สวิฟต์ สการ์เลต โยแฮนสัน เอมมา วัตสัน โดยลิซ่านั้นอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด เธอเป็นทั้งไอดอล K-pop และเป็นศิลปินชาวไทยคนเดียวใน Top ยี่สิบ ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้บรรดาแฟนๆ และบลิงทั่วโลก ต่างก็รู้สึกภูมิใจในตัวลิซ่า blackpink เป็นอย่างมาก และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารความเคลื่อนไหวของสี่สาววง blackpink ที่เรานำมาฝากกันนะครับ ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ